อันนี้สั่งไปเล่นก่อน
มัทฉะลาเต้
ทุกคนเนี่ย
ส้มเย็นนะคะ ปกติ 150 บาทค่ะ
ไม่กิน
ไม่หวานเลยหรือว่าหวานน้อยหวานน้อย
โอ้โหขาวเลย
ตกใส่กันนั่งรถบ้านใดตกใส่นี่ก่อนขาว
พี่ขอใช้ที่นี่แป๊บหนึ่งจะเชิญคุณน้อง น้ำก็ หอมเลย
ปกติมาทานบ่อยไหมครับ
บ่อย
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยนะคะอร่อยค่ะสะสมแต้มไว้แล้วค่ะเนี่ย ได้10แล้ว10แต้ม10แต้มละบ่อย10แต้ม
ของผม นิดเดียวนะ กินชา
และอันนี้ก็คือพอดีเป็นคนชอบทานมัทฉะค่ะเราแบบหาทานที่ไหนไม่ได้
ยื่นมาให้ดู
ก็วิธีชงก็จะไม่เอาใส่เครื่องปั่นหรือว่าอะไรเพื่อตีให้เข้ากันนะคะ ก็คือจะใช้ไม้ไผ่แบบตามประเพณีญี่ปุ่นเลย เพื่อให้รสชาติมันเข้ากันแบบให้มีความเป็นธรรมชาติก็คือใช้ไม้ไผ่ตี
อันนี้เป็นใบชาเมลอนนะคะ
เป็น ชาขาวผสมชาเขียวค่ะ แต่ว่า blend ด้วยกลิ่นเมลอนด้วยค่ะก็จะหอมเมลอนอ่อนๆ
ดูก็หน่อย โอ้โห อันนี้เป็นขนมอะไรครับขนมไทยอ่ะ
ขนมไทยเขาเรียกว่าแบบโบราณค่ะ
เออตัวแปดโบราณ
ค่ะ
อืม อันนี้คลุกด้วยมะพร้าว
คลุกมะพร้าวแล้วก็จะมีงาคั่ว
อืม
โรยหน้าค่ะ อันนี้ก็ทำแป้งข้าวเหนียวเหมือนกันแต่เราใช้ดอกอัญชันใส่เพื่อจะให้เป็นสีฟ้าค่ะ
อืมดอกอัญชัน ใช้เป็นประเภทสมุนไพร สุดหล่อใช่ไหมเข้าขอเข้าสักเฟรมหน่อยเลยสุดหล่อ ไปนะ
อีกประมาณ2 อาทิตย์ก็เริ่มทำความหวานได้แล้วค่ะ